ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมทุ่งนา ชีวิตของหญิงสาวชื่อยายฟ้า ต้องผูกพันอยู่กับความเรียบง่าย และความเหนื่อยยากของครอบครัวบ้านนา เธอเป็นเมียหลวงของนายสมชาย ชายหนุ่มผู้ซึ่งเคยเป็นรักแรกของเธอตั้งแต่สมัยเรียน แต่ในความสงบเรียบง่ายนั้น กลับมีเงามืดซ่อนอยู่ เมื่อหญิงสาวจากเมืองชื่อมิ้นท์เข้ามาในหมู่บ้าน พร้อมกับรอยยิ้มเจ้าเล่ห์และเสน่ห์ที่ทำให้หัวใจของสมชายเอนไหวไปอีกทาง ยายฟ้ารู้ดีว่าชีวิตแต่งงานของเธอเริ่มสั่นคลอน แต่ด้วยความเข้มแข็งและความรักที่เธอมีต่อครอบครัว เธอไม่ยอมแพ้ต่อความรักที่ถูกละเมิดง่ายๆ วันหนึ่ง หลังจากกลับจากนา เธอสังเกตเห็นสัญญาณของความลับที่สมชายพยายามปิดบัง โทรศัพท์ที่ซ่อนอยู่ เสียงหัวเราะที่แปลกประหลาด และการหายตัวไปในเวลาที่เธอไม่อยู่ ความแค้นเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของยายฟ้า เธอต้องใช้ความเฉลียวฉลาด ความอดทน และความมุ่งมั่นในการปกป้องบ้านและครอบครัวของเธอ ต่อสู้กับหญิงสาวเมืองที่หวังจะมาแย่งชิงทุกสิ่งที่เธอรัก ไม่เพียงแต่เรื่องราวจะเป็นการต่อสู้ทางอารมณ์เท่านั้น ยังสะท้อนภาพสังคมชนบท ที่หญิงบ้านนาต้องเผชิญกับความไม่เท่าเทียมทางสังคม การถูกมองข้าม และการต้องพิสูจน์คุณค่าของตัวเองในโลกที่ผู้ชายมักเป็นใหญ่ เมื่อเวลาผ่านไป ยายฟ้าเริ่มวางแผน กลยุทธ์เล็กๆน้อยๆของเธอ เริ่มทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสมชายกับมิ้นท์สั่นคลอน ในขณะเดียวกัน เธอได้พบกับกำลังใจจากเพื่อนบ้าน และบรรดาหญิงสาวในหมู่บ้าน ที่ล้วนเคยตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน เรื่องราวแค้นรัก จึงค่อยๆ กลายเป็นเรื่องราวของการรวมตัวต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีและเกียรติของหญิงบ้านนา ยายฟ้าไม่เคยคิดว่าชีวิตแต่งงานของเธอจะมีวันที่เต็มไปด้วยความระแวงและความเจ็บปวด แต่ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไปตั้งแต่วันนั้นที่ มิ้นท์มาถึงหมู่บ้าน ด้วยรอยยิ้มหวานๆและคำพูดเอาใจที่ทำให้สมชายตาเป็นประกาย ยายฟ้าพยายามมองข้าม มั่นใจในรักและความซื่อสัตย์ของสามี แต่หัวใจของหญิงสาวชนบทก็ไม่อาจละเลยความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน เธอเริ่มสังเกตพฤติกรรมของสมชายทุกวัน การกลับบ้านสายโดยไม่มีเหตุผล การโทรศัพท์ลับๆ และรอยยิ้มที่ไม่เคยมีให้เธอ ความเจ็บปวดผสมกับความแค้นก่อตัวในหัวใจของยายฟ้า เธอรู้ว่าถ้าเธอไม่ทำอะไร บ้านและครอบครัวของเธออาจพังทลายได้ ในเช้าวันหนึ่ง หลังจากตักน้ำจากบ่อน้ำหน้าเรือน ยายฟ้าได้ยินเสียงหัวเราะของมิ้นที่ดังมาจากหลังบ้าน สมชายกำลังยืนหัวเราะอย่างมีความสุขกับมิ้น เธอรู้สึกเหมือนถูกแทงกลางใจ แต่ไม่ได้แสดงอาการออกไป ยายฟ้าหันกลับไปที่นา ทำเหมือนทุกอย่างเป็นเรื่องปกติ แต่ในใจวางแผนทุกขั้นตอน ยายฟ้าเริ่มใช้ความเฉลียวฉลาดของตัวเอง เริ่มจากการเก็บข้อมูลเกี่ยวกับมิ้นท์ เธอสังเกตว่ามิ้นท์มักมาพร้อมกับของขวัญเล็กๆ น้อยๆ และพยายามสร้างความประทับใจให้สมชาย เธอจึงใช้วิธีเรียบง่ายแบบหญิงบ้านนา สังเกตรายละเอียดทุกอย่าง จดทุกคำพูด ทุกการกระทำ และทุกช่วงเวลาที่ทั้งสองอยู่ด้วยกัน ไม่เพียงแต่เรื่องราวความรักเท่านั้น เรื่องราวยังสะท้อนให้เห็นชีวิตของหญิงชนบท ที่ต้องต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีของตัวเอง ยายฟ้าเริ่มเข้มแข็งขึ้นทุกวัน เธอพูดคุยกับเพื่อนบ้านหญิงที่เคยประสบปัญหาคล้ายๆกัน บางครั้งก็ปรึกษาแม่ยาย หรือญาติผู้ใหญ่ เพื่อหาวิธีป้องกันมิ้นท์และฟื้นฟูความรักของเธอกับสมชาย วันหนึ่งยายฟ้าตัดสินใจทำอาหารฝีมือพิเศษ ตักความรักและความใส่ใจลงไปในทุกจาน เธอวางแผนให้สมชายได้เห็นถึงความต่างระหว่างความรักแท้ของเมียหลวง กับความเย้ายวนของมิ้นท์ อาหารฝีมือบ้านนาแบบเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่น ทำให้สมชายเริ่มนึกถึงอดีตความรักและความอบอุ่นที่เคยมีให้กัน
มิ้นเริ่มรู้สึกถึงความท้าทาย เธอไม่เคยเจอผู้หญิงที่สามารถต่อสู้ด้วยความสงบ และความเฉลียวฉลาดเหมือนยายฟ้า ความสัมพันธ์ระหว่างมิ้นและสมชายเริ่มสั่นคลอน ยายฟ้าสังเกตและค่อยๆ ใช้โอกาสนี้เสริมความมั่นใจให้ตัวเอง ในค่ำคืนหนึ่ง เมื่อทั้งหมู่บ้านเงียบสงัด ยายฟ้าพบหลักฐานสำคัญที่สมชายพยายามปกปิด คือจดหมายและข้อความลับที่ส่งถึงมิ้น เธอไม่โกรธหรือทะเลาะ แต่ใช้ความฉลาดจัดการนำหลักฐานไปพบผู้ใหญ่บ้านและเพื่อนบ้านหญิงบางคน เพื่อให้เกิดความเข้าใจและช่วยกันวางแผนปกป้องครอบครัวของเธอ มิ้นเริ่มสูญเสียความมั่นใจ เมื่อพบว่าการเล่นเกมหัวใจของเธอไม่ได้ง่ายดายเหมือนก่อน เธอเริ่มสร้างปัญหาให้ตัวเอง และเริ่มมีความขัดแย้งกับคนในหมู่บ้านที่ไม่พอใจพฤติกรรมของเธอ ยายฟ้าใช้ความสงบและความเฉลียวฉลาดนำพาทุกอย่างไปสู่ความสำเร็จ โดยไม่ต้องทำร้ายใคร สุดท้าย สมชายตระหนักถึงความรักแท้ที่เขามีต่อยายฟ้า ความอบอุ่น ความทุ่มเท และความเข้มแข็งของผู้หญิงบ้านนา เขากลับมาทำใจและสำนึกถึงความผิดพลาดของตัวเอง ความรักแท้กลับคืนมา พร้อมกับบทเรียนว่า การหลงไหลเพียงเสน่ห์ภายนอกไม่อาจแทนที่ความรักและความซื่อสัตย์ได้ ยายฟ้าไม่ได้เพียงชนะในเรื่องความรัก แต่เธอยังชนะในศักดิ์ศรีของหญิงบ้านนา เธอพิสูจน์ว่าความรักและความเฉลียวฉลาดของหญิงชนบท สามารถเอาชนะอุปสรรคและความเย้ายวนของโลกภายนอกได้ เรื่องราวของเธอกลายเป็นตำนานในหมู่บ้าน เรื่องเล่าของเมียหลวงผู้ต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีและความรักแท้ ฤดูฝนมาถึง หมู่บ้านเต็มไปด้วยกลิ่นดินชื้น และเสียงฝนกระทบหลังคามุงจาก ยายฟ้ายังคงทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเคร่งครัด ตั้งแต่ตื่นเช้าตักน้ำ ปลูกผัก ทำนา จนถึงตอนเย็นที่ต้องจัดเตรียมอาหารให้ครอบครัว แต่ในใจเธอไม่เคยว่างจากความระแวงต่อมิ้น เธอสังเกตทุกการเคลื่อนไหวของมิ้น ทุกรอยยิ้ม ทุกคำพูด ทุกความพยายามที่จะเข้าใกล้สมชาย วันหนึ่ง ขณะที่ยายฟ้ากำลังนวดข้าวอยู่หลังบ้าน เธอได้ยินเสียงกระซิบเบาๆของเพื่อนบ้านหญิงที่มักคอยเล่าเรื่องราวของมิ้นให้ฟัง เพื่อนบ้านเตือนว่า มิ้นพยายามใช้กลยุทธ์สร้างความใกล้ชิดกับสมชายอย่างชัดเจน ยายฟ้าฟังอย่างใจเย็น แต่เริ่มคิดแผนรับมือ เธอไม่โต้ตอบด้วยอารมณ์ แต่เลือกใช้ความเฉลียวฉลาดเป็นอาวุธ เธอเริ่มเปลี่ยนกลยุทธ์ จากการสังเกตเป็นการวางแผน ยายฟ้าใช้ความเรียบง่ายและความอบอุ่นของผู้หญิงชนบทให้เป็นอาวุธ เธอเริ่มทำอาหารฝีมือพิเศษที่สมชายชอบ จัดบ้านให้สะอาดเรียบร้อย และพยายามทำให้บรรยากาศในครอบครัวอบอุ่นกว่าที่มิ้นสามารถทำได้ ในขณะเดียวกัน เธอก็สานสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านหญิง เพื่อให้ทุกคนเข้าใจสถานการณ์ และคอยช่วยกันสนับสนุน มิ้นเริ่มสังเกตถึงความเปลี่ยนแปลง เธอรู้สึกว่าความพยายามที่จะดึงดูดสมชายกลับล้มเหลว ยายฟ้าไม่ได้ทำให้ใครอับอายหรือแสดงออกตรงๆ แต่ความอบอุ่นและความซื่อสัตย์ของเธอชัดเจนเกินกว่าที่มิ้นจะแข่งขันได้ ในวันหนึ่ง สมชายกลับบ้านช้าเหมือนทุกครั้ง มิ้นรออยู่ที่บ้านยายฟ้าเพื่อสร้างความใกล้ชิด แต่ยายฟ้าเชิญเธอเข้ามาด้วยท่าทีสุภาพ พร้อมเริ่มพูดคุยอย่างเป็นมิตร พร้อมแสดงให้เห็นถึงความรักและความเข้มแข็งของตัวเอง มิ้นเริ่มสับสน เธอไม่เคยเจอผู้หญิงที่สามารถรับมือด้วยความสงบและความมั่นคงแบบนี้ ยายฟ้าใช้โอกาสนี้เล่าเรื่องราวของชีวิตตัวเอง ชีวิตที่เต็มไปด้วยความเหน็ดเหนื่อย แต่ก็เต็มไปด้วยความรัก ความอดทนและศักดิ์ศรี เธอทำให้มิ้นเห็นว่าความรักไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสวย หรือความเย้ายวน แต่ขึ้นอยู่กับความทุ่มเท ความเข้าใจและความซื่อสัตย์ต่อครอบครัว วันเวลาผ่านไป ความสัมพันธ์ระหว่างสมชายและมิ้นเริ่มสั่นคลอน สมชายเริ่มตระหนักถึงความจริงและความอบอุ่นที่ยายฟ้ามีให้ ความรู้สึกผิดและความรักแท้กลับคืนมา ยายฟ้าไม่ได้ใช้ความรุนแรง แต่ใช้ความสงบและความเฉลียวฉลาดชนะใจสามี มิ้นในที่สุดก็เลือกที่จะออกจากหมู่บ้าน ด้วยความรู้ตัวว่าไม่สามารถแย่งความรักแท้ไปจากเมียหลวงได้ เรื่องราวจบลงด้วยความอบอุ่น ยายฟ้าได้ครอบครัวกลับคืนมา และได้รับการยกย่องจากเพื่อนบ้านหญิงทั้งหมู่บ้านว่า เป็นตัวอย่างของความเข้มแข็งและศักดิ์ศรี ในที่สุด เรื่องราวของเมียหลวงเมียน้อยไม่ได้เพียงเป็นเรื่องของแค้นรัก แต่กลายเป็นบทเรียนของหญิงชนบท ที่ต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรี ความรักและความอบอุ่นของครอบครัว เธอพิสูจน์ให้เห็นว่าความรักแท้และความเฉลียวฉลาด สามารถเอาชนะอุปสรรคและความเย้ายวนได้ทุกชนิด ฤดูฝนผ่านไป หมู่บ้านเริ่มกลับมาสดชื่นอีกครั้ง ทุ่งนาเขียวขจี เต็มไปด้วยข้าวออกรวงยายฟ้าใช้ชีวิตทุกวันอย่างขยันขันแข็ง ตั้งแต่ตื่นเช้าไปทำงานนา ดูแลบ้าน ทำอาหาร และคอยสอนลูกๆเรื่องคุณค่าของชีวิตและความซื่อสัตย์ แต่หัวใจของเธอยังคงระมัดระวัง มิ้นอาจกลับมาอีกเมื่อมีโอกาส ยายฟ้าเริ่มใช้ความเฉลียวฉลาดมากขึ้น เธอสังเกตทุกสิ่งรอบตัว สมชายก็เริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมหลังจากเห็นความอดทนและความอบอุ่นของยายฟ้า เขาเริ่มสำนึกถึงความรักแท้ที่เขาเคยมองข้าง และเริ่มใส่ใจครอบครัวมากขึ้น เธอไม่เพียงแต่คืนความรัก แต่สร้างบรรยากาศอบอุ่นที่มิ้นไม่อาจสร้างได้ วันหนึ่ง ขณะที่ยายฟ้ากำลังตากผ้าหน้าบ้าน เธอสังเกตเห็นมิ้นเดินเข้ามาในหมู่บ้านพร้อมเพื่อนๆ ด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ยายฟ้าไม่ได้แสดงอาการตกใจ แต่ใช้ท่าทีสุภาพและเข้มแข็ง เธอเตรียมตัวรับมือด้วยการแสดงความอบอุ่นและความเป็นมิตร ทำให้มินรู้สึกว่าความพยายามของเธอไม่สามารถสั่นสะเทือนศักดิ์ศรีของเมียหลวงได้ยายฟ้าเริ่มวางแผนให้สมชายได้ตระหนักถึงความสำคัญของครอบครัว เธอใช้กิจกรรมประจำวัน เช่นการทำอาหารด้วยมือของเธอ การพาลูกๆไปทุ่งนา การจัดงานเล็กน้อยในหมู่บ้านให้เป็นที่รวมตัวของเพื่อนบ้านหญิง ทั้งหมดเป็นวิธีสอนให้สมชายเห็นคุณค่าและความรักที่แท้จริง มิ้นเริ่มรู้สึกว่าเธอไม่สามารถแข่งขันกับความรักแท้ของเมียหลวงได้ เธอเริ่มสร้างปัญหากับเพื่อนบ้าน และพยายามกดดันสมชาย แต่ยายฟ้าใช้ความสงบ ความเฉลียวฉลาดและความอบอุ่นของเธอเป็นอาวุธในการจัดการกับทุกปัญหา เธอไม่ได้ทำร้ายใคร แต่ทำให้ทุกคนเห็นความแตกต่างระหว่างความรักแท้กับความเย้ายวน วันเวลาผ่านไป ยายฟ้าได้รับกำลังใจจากเพื่อนบ้านหญิงทุกคนที่เคยประสบปัญหาคล้ายๆกัน พวกเขาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ และช่วยกันวางแผนปกป้องครอบครัวของยายฟ้า เรื่องราวของเธอกลายเป็นแรงบันดาลใจให้หญิงชนบทในหมู่บ้าน ต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีและความรักของตัวเอง สมชายเริ่มกลับมาทำงานร่วมกับยายฟ้า และช่วยเหลือครอบครัวอย่างเต็มใจ ความรักแท้กลับคืนมา ความเข้าใจและความซื่อสัตย์เป็นรากฐานของครอบครัวอีกครั้ง มิ้นในที่สุดก็ต้องยอมรับว่าไม่สามารถเอาชนะความรักแท้ของเมียหลวงได้ เธอเลือกจากไป หมู่บ้านกลับมาสงบสุขอีกครั้ง เรื่องราวของเมียหลวงเมียน้อย จบลงด้วยชัยชนะของหัวใจ ความรักและศักดิ์ศรีที่แท้จริง ฤดูฝนปีนั้นยังคงมีน้ำท่วมขังอยู่บางพื้นที่ แต่สำหรับบ้านของยายฟ้า น้ำไม่ได้เป็นอุปสรรค แต่เป็นเหมือนบททดสอบให้เธอแสดงความเข้มแข็งและความอดทน ยายฟ้าพาลูกๆช่วยกันเก็บของใช้ ย้ายสัตว์เลี้ยงขึ้นที่สูง และช่วยเพื่อนบ้านที่ประสบภัยด้วยความเมตตาและความมีน้ำใจ สมชายเห็นทุกสิ่ง ทุกความทุ่มเทของยายฟ้า เขารู้สึกละอายใจที่เคยหลงไหลไปกับมิ้น และเริ่มใส่ใจทุกความรู้สึกของครอบครัวมากขึ้น เขาร่วมมือกับยายฟ้าอย่างเต็มใจ ทั้งการทำงานนา การซ่อมแซมบ้าน และดูแลลูกๆ ทุกขั้นตอนทำให้ความรักระหว่างเขาและยายฟ้าแน่นแฟ้นขึ้นอีก มิ้นในที่สุดก็เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน ระหว่างความอบอุ่นและความซื่อสัตย์ของยายฟ้า กับความเย้ายวนภายนอกที่เธอมี มิ้นเริ่มถอนตัว แต่เธอไม่อับอายหรือโกรธ ยอมรับความจริงด้วยความเจ็บปวด แต่ก็เป็นบทเรียนที่ทำให้เธอเข้าใจคุณค่าของความรักแท้ หมู่บ้านเริ่มมีชีวิตชีวาอีกครั้งหลังน้ำลด เพื่อนบ้านหญิงทุกคนยกย่องยายฟ้า เธอกลายเป็นสัญลักษณ์ของความเข้มแข็ง ศักดิ์ศรีและความอดทน เรื่องราวของเธอถูกเล่าขานต่อกันไปหลายรุ่น เป็นตัวอย่างให้หญิงชนบทเรียนรู้ว่าความรัก และความซื่อสัตย์สามารถเอาชนะอุปสรรคได้ทุกชนิด ในที่สุดยายฟ้าไม่เพียงชนะใจสมชาย แต่ยังชนะใจตัวเอง เธอพิสูจน์ว่าผู้หญิงชนบทไม่ได้อ่อนแอ แต่เต็มไปด้วยความเฉลียวฉลาด ความอดทน และความรักแท้ที่ไม่หวั่นไหวต่อแรงล่อลวงภายนอก เรื่องราวจบลงด้วยความสงบสุข ยายฟ้า สมชาย และลูกๆ กลับมาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น ครอบครัวของพวกเขาเป็นสัญลักษณ์ของความรักแท้ ศักดิ์ศรี และความเข้มแข็งของผู้หญิงบ้านนา เรื่องราว เมียหลวงเมียน้อย จบลงด้วยชัยชนะของหัวใจ ความรัก และศักดิ์ศรีที่แท้จริง